สวัสดีครับคุณครูครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับ วันนี้จะแนะนำเรื่องของการสร้างบัตรคำออนไลน์หรือบัตรคำดิจิตอล โดยสร้างง่ายๆจากโปรแกรม PowerPoint แค่คุณครูสร้างเฟรมขึ้นมานะครับแล้วก็พิมพ์คำลงไป ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งเหมาะสำหรับเด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งนะครับ หรือ คุณครูอาจจะตกแต่งให้สวยงามนะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณครูสร้างเฟรมมานะครับเท่ากับจำนวนคำที่ต้องการนะครับ สำหรับวิธีการสร้างเดี๋ยวผมจะแนะนำภายหลังนะครับตอนนี้มาดูตัวอย่างของบัตรคำออนไลน์นะครับ ถ้าคุณครูมีโปรแกรมสำหรับ Capture เป็นไฟล์วิดีโอเพื่อเซฟเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ กับ Smart ที วี นะครับซึ่งเป็นทีวีที่ได้รับแจกในโครงการ ดี แอล ที วี หรือการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ คุณครูสามารถสร้างจากโปรแกรม PowerPoint นะครับและ เซฟเป็นไฟล์ เจ พี จี จากนั้น นำไปเสียบที่ช่อง ยู เอส บี ของ ทีวีหรือ Smart ที วี นะครับ จะอยู่ด้านข้างหรือด้านล่างนะครับ ของจอทีวีนะครับ เห็นไหมครับ คุณครูสามารถที่จะบันทึกเสียง เข้าไปได้เพื่ออ่านให้นักเรียนได้รับฟังนะครับเช่น ชิงช้า ต้อง ต่าง โต๊ะ ใต้ นิ่ง เบา แย่ง เสียง แข่งเห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะแนะนำวิธีการสร้าง ง่ายๆนะครับโดยใช้โปรแกรม PowerPoint ช่วงนี้ผมเฉลิมชัยถึงดีจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ